4 ล้าน แล้วก็ตัวนี้อีก 6 เนาะ ก็เป็นเท่าใด เป็น 10 ล้านพอดีเนาะ แล้วก็อีกจำนวนที่ยังก่อนหน้าหั้นพี่น้องเนาะ ก่อนหน้าหั้นเท่าใด อันโทษเด้อ ค่าดองลูกสาวนะ
ค่าดองลูกสาวนะ
บ่หลายเนาะ คือบ้านเฮาเนี่ย
อัน 16 ยื่น 7
16 ล้านพี่น้องเอ้ย
16 ล้าน ยื่น 7
แต่เฮิงเติบแล้วบ่
16 ล้านยื่น 7 โอ้ ตั้งแต่รุ่นบ่เสียงพุ่นบ่จักอันนี้บ่
ได้ 3 ปีแล้ว
เว้าแต่เฮิงเติบแล้วเว้า
โอ้ เพิ่นเอาแต่เฮิงได้บ่ บัดนี้แม่นหยังอันนี้ คือมีแต่กะปูแท้นี่ ฮูกะปูนาอันนี้เนาะ บ่แม่นกะปูบ้านบ่ดิ กะปูบ้านได้นี่ อยู่ที่บ้านนี่เนาะ เต็มอยู่อันนี้ โอ้ ง่ายแล้วแบบนี้ หากินง่ายแล้วแบบนี้พี่น้องเอ้ย มีน้ำมีใน มีแนวอยู่แนวกินเนาะได้ คันมันมีน้ำนี่เนาะ นี่ก็จะเป็นฮูกะปูพี่น้องเอ้ย ฮูกะปูนาเนาะ คันเว้าเรื่องทางน้องกะปูนานี่ก็ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เดินทางขึ้นไปเซโปนดำเนินการเคสแต่ละเคสที่บ่เชียงได้เบิ่งมาแยงในตอนนี้เนาะ ที่ทางผู้ใหญ่มอบหมายให้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นวันที่ 3 เดินทางขึ้นไป จนแล้วจนทั่วหมดละแบบพี่น้องเนาะ เบิ่งนำกันเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมเนาะ ยังอยู่บ้านเฮือนซาน หลังจากอีกจักประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็พากันออกไปวัดอีกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็สิได้เดินทางแล้วพี่น้องเอ้ย พาทางแม่น้องเปียวไปเฮ็ดสังฆทานก่อน อาจจะลงไปเขตบ้านพระธาตุอิงฮัง หรือว่าวัดถ้ำเจีย หรือว่าจั่งใดเนาะ ติดตามเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย กะมาเปิดมุมอยู่สถาน อยู่ข้างหลังบ้านเฮือนซานของทางบ่เชียงนี่แหละพี่น้องเนาะ เป็นจุดนี้กะจุดที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา แต่ว่ามันบ่งามพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าความฝันหนึ่ง ความฝันแรกๆ มานี่ 2 ปีแล้วที่ทางบ่เชียงนี่อยากมีพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากมีเป็นของตัวเอง มีแล้วมันก็ง่ายเนาะ ก็คือสระน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ยิ่งมาเห็นทางบ่จันมาจกนี่ โอ้ย ยังเฮ็ดให้ใจหวั่นไหวพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายังมีสระน้ำอยู่แล้ว แต่ว่าสิจกอยู่ท้ายสุดพุ้น แต่ว่ามันเป็นสถานที่หม่องตามคำเชื่อเนาะ เฮาแตะต้องบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าไปเฮ็ดนี่เป็นหั้นเป็นนี่มาเดี๋ยวมันสิยาก จนเทื่อว่าสิจกอยู่มุมท้ายสุดพุ้นแหละ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຈົກບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ມາໄວ້ແຕ່ປູກເຂົ້າປູກນ້ຳທຳມະດາ. ບັດນີ້ກໍເລີຍມາເບິ່ງມຸມມອງໂຕນີ້ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ຈຸດນີ້ ກໍເລີຍມາຖ່າຍອັບເດດໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງຖາມເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຫັນດີຄວາມຊອບນຳບໍ່ເນາະ. บ่าวเชียงว่าอยากจกสระปลาพี่น้องเอ้ย ติดกับข้างเฮือนนี่แหละ แต่ว่าข้างเฮือนนี่สิเฮ็ดใหญ่ๆ ดึงมานี่แหละเนาะ นี่ อันนี้ก็ຫຼັກແດນ ຮະ ບໍ່ແມ່ນບໍ່? ແດນຢູ່ພີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ຫຼັກຫຍັງຊະນີ້?
ຫຼັກອັນນີ້ຊື່ນະ ຫຼັກຂ້ອຍເອົາໄວ້ແປັດ. ຫຼັກແດນມັນນີ້
ແລ້ວມັນຢູ່ພີ້ເນາະ ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະນະ ວ່າມັນ
ຕາມຄັນມັນນີ້ແຫຼະ
ຕາມຄັນນີ້ແຫຼະ ນິ່ງເຊືອກ ວ່າມັນກໍຊິເຂົ້າມາພີ້ແຫຼະ
ເພາະຕ່າງຄົນຕ່າງໄດ້ແດມເດ້ ທາງປາຍ
ເພາະວ່າມັນແດນດິນ ດິນນາມັນແດມເນາະ. ແມ່ນ ແຕ່ວ່າທາງໃຕ້ພຸ້ນມັນຊິເປອອກຈັກໜ້ອຍ ສາມພູດ ສາມເຂີຍ ກໍວ່າເລີຍຢາກຈຸດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຢາກຈົກສະ ລິມບ້ານນີ້ຈົກສະ ຄືໄຮ່ນີ້ແຫຼະ ໄຮ່ນີ້ແຫຼະວ່າຢາກຈົກເບິດເລີຍນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົກແລ້ວ ເພື່ອມີນ້ຳມີໃນແຫຼະ ໃຄແນ່ເຮົາປູກເຂົ້າປູກນ້ຳແລ້ວ ເຮົາຊິໄດ້ເອົານ້ຳໜອງໂຕນີ້ ຖ້າວ່າຟ້າຝົນບໍ່ຕົກກໍດູດເອົານ້ຳໜອງໂຕນີ້ດູດລົງໄປນະພີ່ນ້ອງ ດູດລົງໄປ ໃສ່ເຂົ້າໃສ່ນ້ຳ ແລ້ວກໍແຊ່ໄວ້ ມັນຄົງຊິງາມເນາະ ຕາມທີ່ຜູ້ຊຽງຄິດວ່ານະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍໄດ້ລ້ຽງປາ ແລ້ວກໍຕາມມາກໍຊິຊື້ເປັນພວກຕົ້ນໝອກຕົ້ນໄມ້ ພວກກໍໄຜ່ເນາະ ໄມ້ໄຜ່ຫວານ ຫຼືວ່າເປັນຕົ້ນໝາກມ່ວງ ມາປູກລິມນີ້ ແລ້ວກະກົກກ້ວຍ ຍິ່ງຂຶ້ນໄປເຊໂປນຫຼາຍເລື້ອຍແບບນີ້ນີ້ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ້ຳຊິເອົາມາປູກ ກ້ວຍຫອມ ກ້ວຍນ້ຳວ້າ ກ້ວຍສຸກຂຽວເນາະ. ກໍຖືວ່ານີ້ແຫຼະ ຢາກໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າລາຄານີ້ຊິສ່ຳໃດເນາະ. ເລີຍຖືໂອກາດນີ້ມາຖ່າຍທຳໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ກວ້າງຄວາມຍາວກໍປະມານເທົ່າໃດ 30 ຫຼື 50 ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມັນຈະເປັນແດມໆເນາະ. ໜອງໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ເຮົາເກນຮົ້ວອ້ອມໄວ້ ຊື້ປາຊື້ຫຍັງມາລ້ຽງບາດນີ້ ຖືວ່າເປັນອີກະເສດໃນໂຕຕິດບ້ານເຮືອນຊານເລີຍ. ແວະອອກມານີ້ກໍແມ່ນມານັ່ງຢູ່ນີ້ ປຸກຕູບຢູ່ຂ້າງໆນີ້ກໍໄດ້ນີ້ ເໝາະທີ່ສຸດ. ແລ້ວກໍຫັນມາທາງນີ້ກໍຊິເປັນຮົ່ມກົກໝາກກະເດົາເນາະ ນີ້ແຫຼະ ກະເດົາກໍເລີ່ມປົ່ງແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ກະພໍດີເພີ່ມເຕີມນຳເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ຊິແຈ້ງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ນຳກັນອີກລອບໜຶ່ງເນາະ ສຳລັບເຄສຂອງທາງອີ່ຫຼ້ານ້ອງປູນາ ที่แล้วไปกับบ่เชียงก็แจ้งเพิ่นไปแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาอยู่ในระหว่างดำเนินการ รอบ่เชียงขึ้นไปมื้ออื่นเนี่ยพี่น้องแล้วก็เบิ่งตามเบิ่งนำกันเลยบัดนี้ดำเนินการว่าสิปลุกมื้อใดวันใดเนาะพอดี มีทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศ เพิ่นก็ได้รับได้ชมและเพิ่นยังมีส่วนร่วมนำอีกเนาะถือว่าหลายๆคนหลายซอยกันเนาะพี่น้องเฮือนซานจังสิแล้ว ก็เลยสิมาแจ้งเพิ่มเติมนำเนาะมีพ่อเกอเนาะ พ่อเกอจากทางต่างประเทศผู้ใดพี่น้องเนาะพร้อมครอบครัว เพิ่นฝากเงินมาสมทบ แล้วแต่ทางบ่เชียงสิดำเนินการแต่ว่าขอให้เป็นเกี่ยวกับบ้านเฮือนซานของทางน้องเพิ่นว่าซั่นเนาะก็ยังขาดหลายได้พี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เชียงก็สิจัดแจง เป็นเงินจำนวนอยู่6ล้านกีบ เนาะ6ล้านกีบพี่น้องเอ้ยสิสมทบซอยกัน เนาะล่าสุดก็มีอยู่4ล้าน แล้วก็ตัวนี้อีก6เนาะก็เป็นเท่าไหร่
10
เป็น10ล้านพอดีเนาะแล้วก็อีกจำนวนที่ยัง ก่อนหน้าหันพี่น้องเนาะก่อนหน้าหัน เงินทาง เมเจดีอยู่ฝรั่งเศสนั่น10ล้านก็จังพอแคนาดา นั่นก็บ่เชียงหักออกไปค่าปรับหน้าดินเราล้านห้า แล้วก็ สร้างเพิ่นเบิกไป3ล้าน ว่าตัว
ไป4 ล้าน 5แล้วเบิดไป4 ล้าน 5
เบิดไป4ล้าน 5เท่ากับเงินทางพอแคนาดานี่ยังเหลืออยู่10ล้านกับ5แสนเนาะ เพราะว่า15ล้านเด้ อันนี้ทางพอแคนาดาเหลือ10ล้านกับ5แสนแล้วก็กับทางแม่ฝรั่งเศสนั่นเพิ่นบ่ให้ออกชื่อประสงค์ออกนามและ10ล้าน แล้วตัวนี้10ล้านเท่ากับ30ล้านกับ5แสนกีบ อยู่นำในบ่เชียงในตอนนี้พี่น้องเนาะ เพราะว่าค่าสร้างนี่เพิ่นเบิกไปแล้ว3ล้านเนาะคือเฮาฮู้นำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีทางบ่จันนำเนาะเพิ่นสมทบมานำเพิ่นก็ไปแจ้งแล้วก็ทางบ่บุญนำพี่น้องเอ้ย แล้วก็ติดตามเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะอันใดมันขาดมันเขินจังใดก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาบุญเอากุศลซอยทางน้องเพิ่นเนาะ เรื่องแบบบ้านเฮือนซ่านนี่ เฮ็ดแบบเรียบง่ายดีกว่าเนาะ เฮ็ดร่างแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข้างหน้าก็สิย่นมาอีก คล้ายๆว่าร่างสอง
คือบ่ถามเจ้าของเพิ่นล่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากแรกเพิ่นอยากเฮ็ดร่างแบบนี้ง่ายๆมันก็ง่ายโพดเพราะข้างหน้าข้างหลังมัน
เออ
คล้ายๆบ่ทรง คือหลังเคียวนี่ได้
มันก็ตามผู้มักเนาะเจ้าของเรือนมักก็เฮ็ดแนวใดเฮ็ดแนวนั้นแหละเพราะว่าเพิ่นคนอยู่เดะ ก็บ่ง่ายปานใดแหละซี้ก็ได้เปลืองคือกัน
ว่ามันเปลืองอยู่แล้วแต่ว่า มันเฮาเฮ็ดแล้วมันเฮาเห็นเรื่อยแล้วทรงแบบนี้นะ
เพิ่นมักเฮ็ดได้ซะ ปลูกเรือนตามผู้อยู่ได้เฮ้ยล่ะ เฮามีหน้าที่ช่วยก็ช่วยไป
ก็จังว่ากันนะฮะแต่สิเอาแบบเรียบง่ายนะคือเราว่านะ
อืม
จะเฮ็ดร่างแบบนี้แหละแต่ที่มาต่อเติมมาเพราะว่า ทางแต่ละครอบแต่ละครัวก็คือเฮาเฮ็ดก็มีแต่บ่ล้นบ่ล้นเนาะ
บ่เริ่นหลายแล้วบ่ค่อยงามปานใดหมดเลย
บ่ล้นกับบน
ทรงใหม่เป็นทรงสูงอะนะ
ทรงสูงมันเป็นทรงผ่ากลางเด้
แม่นบ่ค่อยงาม
ถ้าว่าเฮ็ดหลังคาต่อไปข้างหน้าน่ะย่นยับอีกจักหน่อยคือบ้านน้องมูน่ะสิงาม แต่ว่านี่เพิ่นเอาผ่ากลางเด้ผ่ากลางร่างกลางเด้มันก็ได้กลายเป็นบ่เลื่อนผ่ากลางมันก็เลยบ่งามปานใด
ทรงสิแลงามเฮือนใหม่
ก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละให้เรา ว่ากัน
ทรงมันสีฟ้าได้ไหมพี่น้อง <laughs> ถ้ามักทรงอันนี้ก็เฮ็ดให้เลาเนาะก็ตามผู้อยู่หั้นแหละ
ฮะ เฮ็ดแบบเรียบง่ายแหละ
ว่าแหละเนาะลูกเมียไผมักไปใดก็ยังเอาไปนั่นเนาะ <laughs>
จังว่ากันนะเบิ่งนำกัน ทางเคสของอันทางพ่อตาของทางน้องเอสก็ยังมีอยู่10 ล้านคือเก่าเนาะยังบ่ทันมีหยังมาเพิ่มเติมอีกพี่น้อง
ว่าแล้วมันพร้อมกันหลายหลังวะเนาะ
พร้อมกันได้ลังเนาะอ่ะย่างมาพี่ก่อน แท้แท้นี่
ถ่ายคลิปให้คลิปเรื่องของ
ปีใหม่แล้วพี่น้องเด้อเนาะแจ้งอยู่บ่
ก็อยากมืดๆเห็นมาสอดกับแสงอะ
หันมาพี่ก็ได้ไม่มาฟัง
ผู้เฒ่าเพิ่นเอากับเราเว้ย
ใช่นะ เอ้าช่างว่าแท้ไปเอาบ่
ไปเบิ่งบ่
ไปเบิ่งก็ได้จ้ะไปทำประตูเครื่องบดอัดทำเนาะ เป็นหยังเนาะ
จักแล้วตอนนี้ ผักประกันไป
เอาไปขายไปจักเฮ้ย กินบ่คือขายเนาะ
ไปเฮ็ดงาน
ฮะ มีงานบ่
ขายให้กัน พบแต่เรานำหน้า เอาก็ได้ให้พี่น้อง <laughs>
เพราะเพิ่นขอเด้ คันว่าเอาไปกินนั้นได้อยู่เอาไปขายนั้นบ่สนับสนุนปานใดนะมันเป็นของหน้าหมู่เด้
อาจจะไปขายแล้วค่ะ
คันไปขายนะบ่สนับสนุนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮา
ปักให้เอาถ้าว่าเป็นจักเพิ่นเอาแหละคือว่าหมู่ว่าจะเอาไว้กินดองลูกสาวแล้วบ่
นี่เฮือนเราอยู่นี่ได้กินเรามาถาม
แล้วไว้กินดอง
อันพ่อ น้องหยังดาวีนไหม
แม่นบ่
แม่น
แม่นพอจะพ่วงบ่
กว้างบ่ เออแม่นแล้ว
เป็นลุงแล้วว่า
เออลุงเนาะเออ
อันนั้นแล้วนี่พอแม่
เอาอันนั้นอีกคนนึงเนาะ
น่าจะเอาไว้กินดองเลย
กินดองบ่
7 คำเลยเด้
เอามีดองบ่ อ๋อ
7 คำก็จะเป็นเพื่อนไปข่าวแฟนได้
โอ้เนาะนี่พี่น้องเพิ่นปรับดินใหม่แล้วดินนุ่งเฮิมเนาะ ใหญ่กว่าหมู่เหรอ อยู่หิมชุดใหญ่กว่าหมู่
พวกงู
โอ้
แต่ว่าเราหน่อยนิดหน่อยเท่
โอ้
บอกงูอีก
บ่หน่อยแล้วนี่
ยาวพวก
ทั้งใหญ่ทั้งยาว เนาะเปลี่ยนชมบรรยากาศอยู่ทงไร่ทงนาพี่น้อง แล้วก็เพิ่มเติมจังไหนจังเนาะเดี๋ยวทางหมู่เชียงจะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้อง นำกันอีกทีนึงเนาะแต่ละเคสแต่ละครอบครัว อันนี้ก็แจ้งนำกันเนาะขอบมุกขอบใจขอบคุญขอบคุณทาง พ่อเกอหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะพร้อมครอบครัว อยู่ทางต่างประเทศพุ่นใดพี่น้องเนาะจังไดก็ฝากพ่อและภายในครอบครัวหรือว่าทางพี่น้อง FC ที่ตามนำกันอีกเนาะเดินทางมื้ออื่นพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอันนี้เพิ่นก่อนเนาะเพิ่นขึ้นนะบ่นี่นะ ใช่แหละคือบ่ขึ้นนะ โอ้ยเทิงบ่ นึกว่าผู้หญิงขึ้นนะ โอ้เนาะกระเดาดาบสิ้นคักด้วยนี่ ธรรมชาติ
เที่ยงเที่ยงกันได้
ฮะ
เที่ยงอย่างนี้
ปรับนี่บ่ ได้อยู่ทำนี่แหละ ปั่นเนาะ ปั่นเดินบาน อ๋อปุ๊
มุดได้เนาะ
มุดแดงดินมุดแดงบ่ ระวังเด้อคอยได้ เสียได้หลายแล้วบ่
มาก็ได้น้อยนึงนะ ยังบ่ทัน
แต่ก็ได้นางนึง
สบายดี
สวัสดีเด้อ
มาหาขอพักน้องเพิ่นน่ะอันว่าเมื่อเฮ็ด เวียก
เฮ็ดเวียกบ่
เอออาจจะผูกแขนลูกสาวมื้ออันวันที่5นี่ว่ะ
วันที่5โอ้ใกล้ๆนี่เด้นี่เนาะ
ได้แล้วอยู่อีกมื้อนี้มื้ออื่นนี่แหละ
ผูกแขนอันรับปีใหม่เด้เนาะ
เลย
ลูกสาวอันผัวบ้านใดก็
คนในบ้านนี่แหละ
เอาคนอยู่บ้านนี่บ่
แม่
โอ้
เพื่อนเพิ่นก็อยู่คุ้มเดียวกันนั่นแหละ
กลุ่มเดียวใกล้กันบ่
เอาบ่ก็อยู่ภาคทางเลยนะ
เด้ผังเฮียนน่ะ
คนละภาคทางบ่
เพื่อขึ้นไปหาเพื่อไล่
แม่นได้เอาโลละ
สบาย
เอาไว้กินในเวียกในงานเนาะ
สวัสดีสบายดีอยู่ค่ะ
นั่งอันว่าพักกระเราก็มีแต่มด
สบายดีอยู่ค่ะ
เอา
สบายดีอยู่ลูก
เอาไว้แน่เฮ็ดอันช่วยงานช่วยการเนาะ
สบายดีค่ะ
แม่น
ช่วยงานช่วยการเนี่ยเอา กินน้ำกัน ตอนลงน้ำมันสูงกัน
โอ้ยไปเอามันเป็นดอกสิได้
เออมันสูงมา
เป็นดอก
เออว่าสูงอะเถาะตอนลงมาให้มันต่ำน้ำแน่ว่ะ
แม่ก็ตอนลงมา
แม่นให้มันต่ำลงจักหน่อยก็ได้
แม่น
แล้วปีหน้าปีไหนมันจังขึ้นง่าย
มันจังบ่เอาง่ายเนาะ
เอาไว้กินนี่แล้วบ่ได้รุดหรอก เอ้ยพี่น้องแล้วมาเอาไปกิน
แม่นแล้วมันมีนะเพื่อมันสิเป็นเนาะ
อ้าวมัน
เพื่อมันสิไล่เนาะ
เชื่อใกล้ทัดน้ำนี่มันบ่ได้มีไดเจ้าอย่าไป ดุดถิ่มได้อันนั้นน่ะ
เพื่อมันสิใหญ่เนาะเพื่อมันสิไล่
เออ
กับกุกต่อเทิงเฮือนนะเขาอยากตอนนี่ดูเอาลง
ตะกี้ว่าสิอามหันแล้วมันทันได้เป็นดอก
กันว่ามัน
บ่เฮ้ยมันมีอันนั้นนะมันเลย เด้มันมีอันกกต้นหมากเครือต้นหมากไอ้น่ะ หาตัดเครือมันตายถิ่มลงตัดลงมาก่อนน่ะ
น้ำเพื่อนเจ้านะพ่อตอนอยู่นะ ง่าใหญ่หน่อย
ต
เออให้ ตอนลงมานะ
อนให้มันต่ำในจักหน่อย
แตกใหม่
ได้ดอกเอาไปกินเนาะคันเอาไปขายนี่บ่คักปานใดแหละ
บ่ว่าสิอันเอามากินโดง
<laughs> คันขายคันว่าเอากินน่ะบ่เป็นหยังหรอก เพราะว่ามันสิได้ทั่วถึงมันได้กินนะมันง่ายคันเอาไปขายมันอีกนิดนึง
ก็ไว้ขอมากินแล้วอันนั้นนะ
คำขายก็บ่กล้าขอดอกเนาะ
เออมันเป็นมีแต่ของพักนะบ่ได้เดี๋ยวนี้นะ
เอาแบ่งกันกินหั่นแหละเนาะ
อันนี้ว่าพอได้อันเมื่อใส่ถุงยาง
เอาหมดนี่
ให้แขกคนกินเนาะ
ถือว่าประหยัดเนาะประหยัดในการเฮาใช้งานใช้การ
เออ
แม่น
เพราะว่ามีผักเพิ่มเนาะ
ถ้าเฮาซื้ อเบิดนี่ก็โอ้
บ่ได้ผู้ว่าโอ้ยคือบ่มีผักก็ผักกะเราบ่อึดบ่อยากคือบ่ไปหาว่าบ่มีไปหาขอหาแฟหาคออ้ามเอ้ยน้องว่าพอได้มา
บ่ได้แม่นน้อยๆเด้ แม่นนั่นแหละ
ชื่อแต่ผักน้ำตลาดก็บ่ไหวได้บ่
ผักกะเหลานี่แหละบ้านเฮาสุดแล้ว
เออ
ผักอยู่ในตลาดตะลีก็ยังบ่ปานใด
มันมีผักธรรมชาติหลายเด้เนาะ
อย่าขึ้นอยู่ดีกว่าเฮ้ยนี่
เฮ็ดผู้มาเลยไปบาดนี้ไปเก็บ
ว่าเพิ่นหาเอาลงมามัน
ถ้าเพิ่นแล้วก็
ตอนนี้เด้ออันมามันอยู่เทิงนั่น
ตอนลงมาโลดเราตัดลงมาให้มันเตี้ยๆเป็นพุ่ม
เอา
เอาบ่กล้าอันนั้น
ปีหน้าปีในมันจังอันนั้น
บ่กล้าหา
จนฮอดปลายบัดนี้ ก็อีเท่านั้นนี่
ดมก่อน
เนาะผูกคอต่อแขนเดือน2แล้วเนาะ
เออเดือนสอง
แม่น
เดือน2 เดือน 4เดือน 6
2 4 4 5ว่าเจ็ดคำเดือน2
บ้านเฮาก็มีหลายคู่อยู่บ่ มีจักคู่
มีโชงบ่
ได้ สามคู่
เฮ้ยอันนั้นก็บ้านเดียวกันบ่ผัวนั่นมันลูกของบุตร
ไป หัวสลับนะบ่บ้านอันนั้นผู้นะ
บ้าน
บ้านอื่นน่ะมันสิมีสามเฮือนนะค่ะบ้านนั้นก็น้อยเนาะ
เออ
คอต่อแขนเนาะ
มีสองคู่บ่บ้านเฮานะ
ค่าดองเท่าไรอันโทษเด้อค่าดองลูกสาวนะ
ฉลองลูกสาวนะ
บ่หลายเนาะชาวบ้านเฮาเนี่ย
อัน 16 เงิน 7
16 ล้านพี่น้องเอ้ย
16 ล้านเงิน 7 ล้าน
แต่เฮิงเติบได้บ่
16 ล้านเงิน 7 ตั้งแต่รุ่นบ่เสียงพุ่นบ่จักนี่บ่
ได้ 3 ปีแล้ว
เว้าแต่เฮิงเติบได้เว้า
โอ้ เพิ่นเอาแต่เฮิงได้บ่
มื้อนี้น่ะมาแต่ทำงานเนาะ ไปหาเงินเด้
ไปทำงานเด้ ก็เลยเพิ่นมาน่ะก็เลย
อ๋อ
มาแต่งงานปีนี้นะ
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะ หาเงินหาหยังหาคำได้แล้วพากันมาจัดงานผูกแขนบัดนี้
ใครได้สิพาขึ้นฉลองบ้านเฮาเลยเนาะ
ฉลองบ้าน
ยื่น 7 นี่ตั้งแต่รุ่นเฮาພຸ້ນใด
แต่พุ่นแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
แต่ว่า ว้า ของกะแพงนะว่า ของกะแพงแต่กะลองยังบ่ขึ้นว่า
ขึ้นจาก 10 ล้านซะเนาะ
แม่น
17 ล้านยื่น 10 ซะ ดิฉันกะ
อันนี้ยัง
ขึ้นอยู่
เพราะมันแต่เฮิงแล้วนี่นะ
มันขึ้นเด้อลูกสาวเจ้าล่ะ
เดี๋ยวก็พาขึ้นเอง 20 ล้าน
แม่มันก็ยังบ่ทันมีบ่ แม่ก็ยังบ่ทันมี กำลังหาคนอยู่เดือนนี้ ใครต้องการก็มาแล้วแหละ
โอ้
พาขึ้นครองเนาะ
ไปกินนมมันติน
บ่มีไผกล้าเพิ่มขึ้นเลยนี่เนาะ โอ้ 7 ล้าน 6 ล้านนี่ตั้งแต่รุ่นพุ้นแหละ แต่บ่เสียงพุ้น 10 ปลาย
หลายปีแล้วยัง
ไอ้บ่ บ้านอื่นมาเอา บ้านเฮาก็คือแพงแต่บ่
บัดบ้านอื่นนั่น 30 ล้าน 30 ล้านมีคำบาทหนึ่งได้
งานยังมีคำอยู่เนาะ
ราคาใบไม้นี่
ลูกกระทงมื้อนั้นคือว่า 70 ล้าน
จักได้เดี๋ยวนี้นะเนาะ
เฮ้ย เฮือนเท่านี้เด้ซะ อันมาไหว้บางหนึ่งนี่เด้ซะ
70 ล้านนะมื้อนั้นน่ะ คำ 2 บาท
70 ล้าน โอ้ บ้านอื่นบ่นี่นะ
คาสิโนนะ
แม่นได้ซะเนาะ แต่ว่าอันค่าดองในราคานี่นี่คือคนบ้านกันเองเนาะ คนบ้านเฮาเดียวกัน
สำหรับคนบ้านเอง บ้านเดียวกันนั่น
อยากถึกเนาะ
ซื้อเครื่องบ่พอหรอกอันไหนเพิ่นนะ
เปิดจัดงานเบิดบ่จบพอดีเนาะ ขายอัน
ของมันจะแพงเนาะ
ของก็แพงบาดนี้
แม่นนั่นแหละ
เอ้า ยังเทื่อบ่ บัดอันมาบ่ได้เงินเบิด
พอได้บ่ได้มาเดี๋ยวเฮาบ่ได้
ข่อยยังเต็กแล้วค่ะ
ว่าเงินซุมื้อของซุมื้อนี้มันแพง
ลองล้านเดียวยังเดียว
ของซุมื้อมันแพง
อย่าไปซื้อ
แป๊บเดียว
ยังเหลือล้านเดียวอย่าไปซื้อยัง ยืนหลายปีแล้ววะเนาะ
ยืน 7 ล้าน เหลือเงินล้านเดียวแล้ว ซื้อเครื่อง
ซื้อล้านเดียวเท่านั้นนะ
หมดแล้วเนาะ
จบงานนี่ติดหนี้แล้วเนาะ
โอ้ ติดหนี้แล้วอะ
ติดหนี้แล้ว แล้วก็จังจ่ายทีหลังเนาะ
แม่น
ว่าแหละผู้ชายต้องคุ้มเลยนะ ว่าอะไรกันเนาะ
เออ คุ้ม
ก็บ่คุ้ม
คุ้มอยู่
เอ้า ซุมเจ้าบ่เอาขึ้นเองได้
เอ้า ข่อยเพิ่นบ่ขึ้นเนาะ ข่อยอยากให้เพิ่นขึ้นอยู่
ปรับใหม่ซะเนาะ มันหลายปีเลย จาก 17 ล้านยื่น 10 ซะ
17 ล้านยื่น 10 ก็ธรรมดาอยู่ซั่นเนาะ
37 ล้านอยู่ติ
แม่นบ่ 17 ล้าน 17 ล้านยื่น 10 นี่คือในขนาดในตอนนี้นะคือว่าธรรมดา
นี่เพิ่นบ่จักอันว่า
ธรรมดา
รุ่นถึง
เออ ธรรมดาได้
เจ้าเพิ่นสิได้คำขึ้นเนาะ
เพื่อรุ่นเขานั่งเบล
ແຕ່ລຸ້ນເນາະ.
ວ່າບໍ່ມີເນາະ ບ້ານດຽວກັນ.
20 ປາຍປີ 30 ປີ.
10 ປາຍປີເດ້.
ທີ່ວ່າຊິຂຶ້ນສະຫຼອງແພງ ເພາະວ່າບ້ານເຮົາວ່າ ໂອ້ຍ ເພາະວ່າ
ວ່າຄົນບໍ່ຢາກໄດ້ກັນ ເພາະວ່າເວົ້າຊັ້ນຊະ.
ຕ່າງຄົນ
ປ້າໄປເກັບ
ມັນກໍບໍ່ແພງເນາະ 10 ລ້ານນີ້ ຕ່າງຄົນຕ່າງຊ່ອຍກັນ.
ຜັກກະເດົາກຳລັງກິນ ພໍໄດ້ກິນແຊບໄດ້ສ່ຳນີ້.
ເອົາເນາະ ກິນກັບລາບ ລາບປູ ລາບປາ ລາບງົວ ລາບຊີ້ນ.
ລາບງົວມື້ວັນທີ
5
5
ທີ 5
ເລີ່ມກິນແຕ່ວັນທີ 4.
ທີ 4 ເນາະ ມີຄົບງານແນ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄົບງານຢູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ ເຮືອນເຈົ້າກໍເນາະ. ຢູ່ໂຮງຮຽນນີ້ ໂອ້ ຄັກຢູ່ດອກ.
ໄປຄົບໄປງານນຳກັນໄດ້ເຫັນລະ.
ນີ້ແຫຼະ ຜູ້ຢູ່ໃກ້ນີ້ແຫຼະ.
ຄົບໄປງານນຳກັນໄດ້.
ທາງນີ້ກໍຊິໜີແລ້ວບໍ່?
ທາງນີ້ກໍຊິໜີມື້ອື່ນນີ້ແຫຼະ ຄືເກົ່າ.
ເພື່ອລົງມາເນາະ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ທັນເນາະ ແຕ່ວ່າເຮືອນແມ່ເຖົ້າພຸ້ນກໍວ່າ 11 ຄ່ຳບໍ່? ມື້ວັນທີຫຍັງ?
ຈັກ ຍັງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍວັນທີຢູ່.
ຍັງມາບໍ່ທັນດອກ.
ບໍ່ທັນບໍ່ນັ້ນກະ
ຍັງບໍ່ທັນດອກ ມີແຕ່ວ່າໃຫ້ທາງລູກຫຼານເພິ່ນນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ໂຫ ເນາະ ເອົາລູກ ເອົາລົງມາ.
ພໍດີງາມເນາະ ຜັກກະເດົາ.
ພໍດີກິນແຊບນະ.
ກຳລັງງາມ ຜັກກະເດົາ.
ມັນຢູ່ເໜືອນີ້ບໍ່ໄດ້ມີເດ້ນີ້ ແຖວເຊໂປນນີ້.
ພໍດີກິນແຊບ.
ພໍດີງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັງໃກ້ທັງໄກມາເດີ ມາກິນລາບຊີ້ນນຳກັນ ວັນທີ 5
ຄັກແນ່ເນາະ.
ເອີ
ຄັກແນ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໝູແດງຄົບແລ້ວນະ.
ລົບໄປຫາໝູແດງນະລູກລະ.
ລູກເຈົ້າບໍ່?
ນີ້ລູກເພິ່ນ.
ລູກຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ.
ອໍ ລູກເຈົ້ານີ້ບໍ່?
ລູກເພິ່ນແຫຼະ.
ອໍ ນີ້ງາທາງນີ້ຫຼາຍເຊົ້າ. ງາທາງນີ້ຫຼາຍແທ້ເບິ່ງເລີຍ.
ພໍ່ໄປໃສ?
ຫາພໍ່ໃຫ້ແດ່ເດີ.
ໄປປະເທດນອກ.
ພໍ່ໄປຫາເພິ່ນຢູ່ປະເທດນອກ ບໍ່ມາຈັກເທື່ອ.
ເອົ້າ
ຈັກບ່ອນ.
ເຮີ້ຍ ຍັບເດີ ຍັບເດີ ຍັບເດີ.
ຈັ່ງວ່າແທ້.
ເອົາລົງຊິ.
ເອົາ ຕາຍ.
ໂອ້ ຟັງເດີ.
ໄປເລີຍ.
ຕາຍແລ້ວພໍ່ມັນໄດ
ຫາພໍ່ໃຫ້ເດີຕິ. ເອົາມີພໍ່.
ຕ້ອງເວົ້າ ເວົ້າເລີຍ.
ແມ່ຮ້າງບໍ່ດຽວນີ້ນະ?
ແມ່ໝ້າຍ ແມ່ໝ້າຍ.
ເອົາແມ່ໝ້າຍ.
ເອີ.
ເອີ
ມັນເປັນແມ່ໝ້າຍ ແມ່ນແມ່ຮ້າງ.
ແມ່ໝ້າຍລູກຕິດເນາະ.
ລູກສອງ ແມ່ຮ້າງ ແມ່ໝ້າຍລູກສອງ. ຕາເປັນແມ່ ເປັນພໍ່ໝ້າຍ ມີລູກຕາ.
ເອີ ເພາະວ່າໄທກໍໃຫ້ຕິດຕໍ່ໃຫ້ຫຼາຍຄົນຢູ່ <laughs> ຈັກຄົນຕິດຕໍ່ ໂທຫາວ່າຊຽງລາຍໄດ້ຫາເມຍໃຫ້ເລີຍ.
ວ້າວນີ້ເນາະ.
ອຶດແຫຼະ ອຶດຄົນຄືຊ່າງນີ້.
ໄດ້ອັນນີ້ກັນໄດ້
ໂອ້ ໄດ້ບໍ່?
ຊິມາໄດ້ກໍຊິມາໄດ້ ມື້ຫັກຜັກກະເດົານາບໍ່ຊຽງນີ້.
ได้เนาะ ພໍໄດ້
ເອົາແລ້ວ ບາດນີ້ເນາະ ປະກາດຢາກໄດ້ຜົວແລ້ວບາດນີ້ ມັນເປັນນຳອາກາດລົມໜາວນີ້ແຫຼະ ປະເທດນີ້.
ສະຫຼອງຊິຂຶ້ນບໍ່ບາດນີ້?
ສະຫຼອງຊິຂຶ້ນກັບມາຫາຜັກກະເດົານຳບ່າວຊຽງນີ້ແຫຼະ.
ເອົາເພິ່ນເງິນສະຫຼອງກັນຕອນນີ້ແຫຼະຕິ.
ບໍ່ປານໃດດອກວ່າ ເຮີ້ຍ ມືສອງເນາະ.
ໜັກອັນຫູ
ມືສອງ.
ມືສອງອັນ
ມືສອງແລ້ວຍັງຄັກເນາະ.
ທຳມະດາມືສອງນີ້ຕ້ອງຂະດອງແພງນະ ເພາະວ່າມັນບໍ່ໄດ້ສອນງານເດ້.
ມັນເປັນງານທຸກຢ່າງນະ.
ລະບົບຂັບເຄື່ອນດີເລີຍເດ້.
ມັນເປັນງານທຸກຢ່າງ
ໝົດເດ້ ມັນເປັນທຸກຢ່າງເລີຍເດ້.
ໂອ້ ແມ່ນໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ມືໜຶ່ງຍັງບໍ່ເປັນງານເນາະ ຕ້ອງຄອຍສອນ.
ຕ້ອງຫາຕິດຕໍ່ມືສອງໃຫ້ເພິ່ນ.
ຕິດຕໍ່ມືສອງ.
ເຮີ້ຍ
ບໍ່ໄດ້ຝຶກມັນອີກບໍ່?
ໄປໄດ້ເປັນໂລດຕິ.
ບໍ່ຕ້ອງລໍຟ້າຝົນບໍ່?
ຕ້ອງລໍ.
ໂອ້ຍ
ແຕ່ວ່າດີເຈົ້າຫັນມາແລ້ວວ່າມີຄົນໂທມາ ຜູ້ບ່າວຈັ່ງຫາເພິ່ນເດີ.
ບັດຊິໄດ້ເນື້ອຄູ່
ບັດຊິໄດ້ເນື້ອຄູ່ ເພິ່ນຊິໄດ້ມາເກັບຜັກກະເລົານີ້ນະ.
ຖ້າບໍ່ມາຫາຜັກກະເລົານະ ບໍ່ຊຽງກໍຊິບໍ່ໄດ້ ວ່າອີກແລ້ວ ມີພື້ນເວົ້າອີກໄດ໋
ເນາະ. ແຕ່ວ່າ ເອົາຊະ ຕິດຕໍ່ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຕິດຕໍ່
ຄຸຍກັນເບິ່ງເນາະ.
ແມ່
ໂອ້ ມາຢ້ຽມໄດ້ໃນບ້ານໂຄກໃຫຍ່ ບຸກມາເຮືອນໄດ້ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂ້າມມາມຸກດາຫານນີ້ຄັນພີ່ນ້ອງພາກໃຕ້ ເຂົ້າມາ
ມາໄດ້ ໄດ້ລູກຊາຍເພິ່ນກໍຍັງທຳບໍ່ຕິບໍ່ທີ່ຄຸຍໄດ້.
ໃຊ່ລະ ພໍແລ້ວບໍ່ລະ?
ສອບໜຶ່ງນະເນາະ.
ພໍແລ້ວ ລົງມາແລ້ວ.
ເດີນກັດ ໄດ້ງານນີ້ຫຼາຍໃຊ່ບາງແລກລະ.
ຫຼາຍແລ້ວ.
ຍອມຮັບມົດແດງນີ້
ມັນງາທວນນະ.
ຄຳໃຜຊິມາຫາກໍມາຫາທັນວັນທີ 5
ແລ້ວມັນຫັກທັບເຂົ້າທັບນ້ຳໄດ້.
ຕ້ອງການວັນທີ 5 ເດີ.
ຮະ?
ມາໃຜຊິມາທັນກໍມາທັນວັນທີ 5 ນີ້ເດີຊິດອກ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງການວັນທີ 5
ມັນກຳລັງໜາວ
ອີກສອງສາມມື້ນີ້ ເພາະວ່າມີງານເດ້.
ມັນກຳລັງໜາວ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ.
ງານ
ມີງານ ງານຈັດສັນ.
ພໍໄດ້ກິນເຫຼົ້າກິນເບຍບໍ່?
ກິນເຫຼົ້າກິນເບຍ ຊົນແກ້ວເລີຍ ໄດ້ທີ່ເລີຍນະ. ຫາມື້ໝໍອີກ ມື້ອື່ນກໍມື້ໃໝ່ກໍບໍ່ອີກບໍ່?
ເອົາຄືກັນ ມື້ໃໝ່ກໍໄດ້.
ແຕ່ວ່າມື້ນັ້ນບໍ່ ເອົາໄດ້ບໍ່?
ມື້ວັນທີ 5 ເປັນມື້ພິເສດເນາະ.
ເອີ ມື້ພິເສດ ມື້ເອື້ອຍນ້ອງມາຄົບກັນ.
ໂອ້
ມື້ໃໝ່ກໍເອົາຄືກັນ.
ເອີ ເອົາ ວ່າກັນໄປເນາະ ວ່າກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນບໍ່ເວົ້າກໍບໍ່ໄດ້ຫົວ.
ວ່າແລ້ວຕິດຕໍ່ມາແລ້ວກໍເອົາອີ່ຫຼີໄດ້ຫາ.
ເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຖ້າກັນບໍ່ພໍກໍເອົາອີກເດີ.
ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈ.
ມັນຊິມາ ມັນຊິອັນຖິ້ມຊື່ໆເນາະ.
ຖິ້ມຊື່ໆ.
ແຕ່ວ່າມົດແດງນີ້ເດືອດຢູ່.
ໄດ້ເນາະ. ງານມັນຫາບໍ່ມີງາໄວ້ເໝືອນເນາະອ້ວນ.
ອໍ ນີ້ໆ ງາເອົາມາດຽວນີ້
ແມ່ນແລ້ວເນາະ ຫານງາໃຫຍ່.
ພ້າວບໍ່ແພ້ມັນ ພ້າວນ້ອຍ.
ແມ່ນ.
ພ້າວເປັນໂຄ້ງ
ເປັນໂຄ້ງດຶງລົດຈັກແລ້ວ.
ໂຄ້ງດຶງໄດ້ຢູ່.
ແຕ່ຕອນໃຫ້ມັນຕ່ຳຫັ້ນນະ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ປີໜ້າຈັ່ງເອົາງ່າຍ.
ງ່າຍເນາະ ເອົາຕອນ.
ເດ້ ໂອ້
ມາກັດນະ ມັນ
ຫ້າວເລັກນ້ອຍເບິ່ງ.
ເຮັດໂຄ້ງຂ້ອຍ
ໂຄ້ງ ໂອ້ຍ ຕັດຕົວນີ້ກັນ.
ບໍ່ໄດ້ເປັນແຕ່ຫຍອກແລ້ວຕົວນີ້ນະ.
ໂຄ້ງຂ້ອຍ
ເລັກນ້ອຍ.
ເຂົ້າດີ.
ແລ້ວສະໄປ ເມືອບາດນີ້.
ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ.
ຂອບໃຈຫຼາຍ.
ຢ່າລືມເດີຫາໝວກແພ້ນັ້ນນະ.
<laughs>
ຮ້ອຍໄດ້ຫາ.
ເຈົ້າກໍຢ່າລືມນະ ອັນວ່າໃຫ້ເພິ່ນນະ.
ເອີ
ຕິດໃຈຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຢາກໄດ້ຜົວ ແມ່ໝ້າຍ ແມ່ໝ້າຍລູກໜຶ່ງເນາະ.
ໝ້າຍລູກສອງ.
ລູກສອງບໍ່?
ໂອ້ຍ ບັດເດືອນ 5 ເດືອນ 6 ເພິ່ນຍັງຟ້າວແລ້ວຫັ້ນ.
ໝ້າຍລູກສອງ.
ເພິ່ນຫາເມຍແຕ່ດຽວນີ້ແລ້ວວ່າເປັນປ່າຢູ່.
ເອົາມາຍາມແລ້ງໄຄຢູ່ດອກ ບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກເຮັດງານ. ເອົາມາຍາມຝົນນີ້ລົງໄຮ່ລົງນາເມື່ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ໂອເຄເນາະ ສາພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນເນາະ ຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຊ້ຳປາ ແລ້ວກະພຸ້ນລະ ບາດນີ້ອອກໄປທຳບຸນນຳກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຕິດຕາມເອົາບຸນເອົາກຸສົນນຳກັນປີໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຝາກພີ່ຝາກນ້ອງຕິດຕາມອີກຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍປີໃໝ່ ປີ 2025 ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບາຍບາຍ.